ถ้าเป็นกรณีที่เราให้ไปแล้ว แล้วมันมีเหตุเหตุอะไรก็ตามที่เพื่อนๆสอบถามเข้ามาเนี่ยถ้าอยากเอากลับคืนมาเนี่ยสามารถเอากลับคืนมาได้ไหมฟิล์มก็ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าสามารถเรียกคืนกลับมาได้ แต่จะต้องมีเหตุค่ะ ซึ่งจะต้องเข้าเหตุที่ระบุไว้ตามมาตรา ห้าร้อยสามสิบเอ็ด ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ค่ะ ก็จะมีด้วยกันอยู่ สาม เหตุนะคะ กรณีแรกนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Modern Law Channel อีกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฟิล์มก็จะมาพูดในประเด็นเรื่องที่เพื่อนๆถามมาว่า ถ้าเป็นกรณีที่มีการให้โดยเสน่หาไปแล้ว ถ้าอยากเอาคืนสามารถเอาคืนกลับมาได้ไหม คลิปนี้ฟิล์มก็มีคำตอบมาให้นะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะคะ ฟิล์มก็ต้องขอฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามช่อง YouTube Modern Law Channel ด้วยนะคะ ค่ะจากหัวข้อที่เกริ่นไปต้นคลิปนะคะ ที่เพื่อนๆสอบถามกันเข้ามาว่า ถ้าเป็นกรณีที่เรามีการให้ของสิ่งใดสิ่งหนึ่งกับบุคคลหนึ่งไปแล้วถ้าสมมติว่าวันหนึ่งอยากเอาคืนมาเนี่ยไอการให้โดยเสน่หาที่เขาเรียกกันแบบนี้สามารถเอากลับคืนมาได้ไหมซึ่งอันดับแรกนะคะเพื่อนๆก็ต้องไปทำความเข้าใจของความหมายของคำว่าให้ก่อนนะคะซึ่งความหมายของคำว่าให้จะระบุไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา ห้าสองหนึ่ง นะคะจะระบุไว้ว่าอันว่าการให้คือสัญญาซึ่งบุคคลฝ่ายหนึ่งซึ่งเรียกว่าผู้ให้โอนทรัพย์สินของตนให้แก่บุคคลอีกคนหนึ่งเรียกว่าผู้รับและผู้รับก็ยอมที่จะรับทรัพย์สินนั้นค่ะค่ะก็ยกตัวอย่างเช่นนะคะฟิล์มซื้อนาฬิกามาแล้วก็อยากจะเอาให้พี่ออมแล้วฟิล์มก็ให้นาฬิกานั้นพี่ออมไปเลยก็จะถือว่าฟิล์มเป็นผู้ให้ส่วนพี่ออมก็เป็นผู้รับนะคะแล้วความสมบูรณ์ของการให้โดยเสน่หานี่คือมันเป็นยังไงซึ่งเพื่อนๆจะต้องรู้ก่อนนะคะว่าทรัพย์สินที่เพื่อนๆให้นั้นเป็นทรัพย์สินประเภทไหนอะค่ะก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะหนึ่งเป็นสังหาริมทรัพย์สองอสังหาริมทรัพย์ในการให้สังหาริมทรัพย์นะคะความสมบูรณ์ของการให้เนี้ยก็คือจะสมบูรณ์ตั้งแต่ผู้ให้ส่งมอบให้แก่ผู้รับกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินนั้นก็จะโอนทันทีค่ะยกตัวอย่างเช่นเหมือนเดิมเลยฟิล์มให้นาฬิกาพี่ออมนาฬิกาถือเป็นสังหาริมทรัพย์นะคะเป็นทรัพย์ที่สามารถเคลื่อนที่ได้พอฟิล์มให้พี่ออมไปก็คือสมบูรณ์แล้วโอนไปแล้วเรียบร้อยกรรมสิทธิ์โอนไปเป็นของพี่ออมเรียบร้อยค่ะต่อมาทรัพย์สินประเภทที่สองนะคะในส่วนของอสังหาริมทรัพย์นะคะจะเป็นทรัพย์ที่ติดอยู่กับพื้นดินจะโยกย้ายเคลื่อนย้ายเหมือนนาฬิกาเมื่อกี้ไม่ได้แล้วความสมบูรณ์ของการส่งมอบจะต้องเป็นกรณีที่จะต้องมีการจดทะเบียนโอนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่นะคะการให้อสังหาริมทรัพย์นี้ถึงจะสมบูรณ์ค่ะแล้วก็จะกลับเข้าไปสู่คำถามที่เพื่อนสอบถามกันเข้ามานะคะว่าถ้าเป็นกรณีที่เราให้ไปแล้วแล้วมันมีเหตุเหตุอะไรก็ตามที่เพื่อนๆสอบถามเข้ามาเนี่ยถ้าอยากเอากลับคืนมาเนี่ยสามารถเอากลับคืนมาได้ไหมฟิล์มก็ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าสามารถเรียกคืนกลับมาได้แต่จะต้องมีเหตุค่ะซึ่งจะต้องเข้าเหตุที่ระบุไว้ตามมาตรา ห้าร้อยสามสิบเอ็ด ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ค่ะก็จะมีด้วยกันอยู่สามเหตุนะคะกรณีแรกนะคะผู้รับได้ประทุษร้ายผู้ให้เป็นความผิดอาญาร้ายแรงค่ะยกตัวอย่างเช่นนะคะฟิล์มให้นาฬิกาพี่ออมไปค่ะแล้ววันใดวันหนึ่งพี่ออมคลุ้มคลั่งค่ะเห็นว่าฟิล์มสวยกว่าก็เลยถือน้ำกรดมาแล้วก็สาดหน้าฟิล์มทีนี้ฟิล์มก็คือเสียโฉมติดตัวอย่างนี้นะคะก็จะเป็นกรณีที่ฟิล์มอะค่ะผู้ให้นะคะสามารถเรียกคืนทรัพย์สินที่ฟิล์มให้พี่ออมไปก็คือนาฬิกาเรือนนั้นนะคะกลับมาคืนได้นะคะกรณีที่สองนะคะเป็นกรณีที่ผู้รับนะคะได้ ทำให้ผู้ให้เสื่อมเสียชื่อเสียง หรือหมิ่นประมาทผู้ให้อย่างร้ายแรงนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ แม่ให้ที่ดินลูกแล้ววันหนึ่งก็คือลูกมาด่าแม่ว่าอีแก่ถ้าทำแบบนี้กูไม่อยู่ด้วยแล้ว ซึ่งกรณีแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการหมิ่นประมาทแล้วนะ ซึ่งแม่สามารถเรียกคืนที่ดินนั้นกลับมาได้นะคะ กรณีที่สามนะคะ ถ้าผู้รับได้บอกปัดไม่ยอมให้สิ่งของจำเป็นเลี้ยงชีวิตแก่ผู้ให้ ในเวลาที่ผู้ให้ยากไร้และผู้รับยังสามารถให้ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ วันหนึ่งนะคะ แม่ก็คือให้ทรัพย์สินลูกไป มีแก้วแหวนเงินทองที่ดิน แม่มีอะไรก็คือให้ลูกไปหมด ปรากฏว่าวันหนึ่งที่แม่แก่ชราลงแล้ว แม่ก็กลับไปขอข้าวลูกกินนะคะ ลูกบอกว่าไม่ไม่ให้ไม่ให้กิน ไม่มีจะให้ ทั้งที่คือตอนนั้นนะคะ ลูกก็คือมีบ้านอยู่แล้วก็สามารถเลี้ยงดูแม่ได้นะคะ แต่ว่าก็คือบอกปัดไม่ยอมช่วยเหลือ จะตายก็คือตายไปอะไรประมาณนั้น ซึ่งกรณีแบบนี้นะคะ ก็ต้องถือว่าคุณแม่สามารถเพิกถอนการให้แก้วแหวนเงินทองที่ดินเมื่อกี้ที่ให้ไปนะคะ สามารถเรียกคืนกลับมาได้ เพราะเหตุนี้ค่ะ สรุปง่ายๆนะคะ จากประเด็นคำถามที่เพื่อนๆสอบถามกันเข้ามาค่ะว่าถ้าให้ไปแล้ววันนึงอยากเอาคืนเอาคืนได้ไหมฟิล์มก็ต้องบอกไว้เลยว่าสามารถเอาคืนได้นะคะ แต่ต้องเป็นกรณีที่เข้าเหตุทั้งสามกรณีข้างต้นนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าการจะเรียกคืนการให้นั้นได้นะคะ จะต้องมีการปรึกษาทนายความก่อนนะว่าเหตุของเรามันเข้าเหตุไหนแล้วก็เพื่อให้ทนายความดำเนินการฟ้องเพิกถอนการให้เพราะเหตุเนรคุณนั้นได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะฟิล์มก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าได้ความรู้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่อง Modern Law Channel ได้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่มีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือสามารถโทรปรึกษาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ จะมีน้องแอดมินคอยให้คำปรึกษาเบื้องต้นอยู่นะคะ แต่ถ้าอยากปรึกษากับทนายความสามารถนัดวันเวลาปรึกษากับน้องแอดมินได้เลยค่ะ แต่ว่าจะมีค่าใช้จ่ายนะคะ ท้ายนี้ฟิล์มก็ต้องขอฝากเพจ Facebook Modern Law Modern Law Academy Law Talk และ Modern Law Podcast ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ฟิล์มก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ